โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยวันนี้จะมารีวิว Cid Beta ในแบบของ Rock fruit นะครับผมซึ่งต้องขอบคุณ ID ของพี่คนนี้นะครับผมที่ให้มานะครับผมก็ ผมไม่ขอเขาเองนะครับผมไม่ <laughs> ขอเขาเองนะโอเค วันนี้ก็ขอบคุณนะครับผมวันนี้จะมารีวิวส่วนของ Cid Beta นั่นเองนะครับผมนะก็วิธีการทำก็ไปดูช่องโคโรวีทีเอ็นนะครับผมนะก็ไม่ได้ยากอะไรแค่คุณต้องมี อะไรวะ ต้องมีในส่วนของ Shadow Ring นะครับผมใช่ต้องมีแค่อันนี้ก็ได้แล้วครับผมแล้วก็เพชรโอเค วิธีการทำ โอเคผมจะมารีวิวกันเลยนะครับผมสกิล Z ครับผม แล้วก็สกิล X ครับผม แล้วก็ C ครับผม ซึ่ง cooldown จะเร็วขึ้นนะสำหรับ Cid Beta นะครับผมแล้วก็สกิล V ก็ Atomic เหมือนเดิมครับผมผมจะไม่โชว์แล้วกันนะครับผมสกิล V โอเคต่อไปสกิลที่ เรียกว่าดีที่สุดของสกิลของ Cid Beta นะโอเคสกิล F นะครับผมผมโชว์ให้ดูเลยแล้วกันเนาะ มาสกิล F
青君よ、そして知るがいい。地を砕き天をうがつ、我が思考にして究極たる最強無比の一撃を。
Tell me.
Oh my god Oh my god <coughs> ก็ประมาณนี้ครับผมนะ ก็สำหรับ Cid Beta ก็ประมาณนี้ครับผม ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ ถ้าคุณกดไลค์คลิปนี้คุณจะดวงดีนะครับผม โอเค ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย กดไลค์กูด้วยนะครับผม บ๊ายบายนะครับทุกคน